เอาละครับผมเรากลับมาต่อกันใน Find the Stickman part ที่สองครับคุณผู้ชมครับสำหรับ part นี้นะครับเราจะมาหาต่อจาก สามสิบเอ็ด ตัวนะครับผมผมคิดว่า part นี้เนี่ยได้อีกสักประมาณ ยี่สิบ ก็น่าจะได้อยู่นะคุณผู้ชมนะโอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มหากันเลยดีกว่าครับสำหรับ Stickman ตัวแรกใน part ที่สองนี้ที่เราจะเก็บกันนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Doggo ตรงนี้คุณผู้ชมฮะน้องหมาสุดน่ารักถ้าเราเข้าไปใกล้ๆแบบนี้ไม่ได้นะเห็นปะนะครับเข้าไปโดนตัวเขาไม่ได้เขามี quest ให้เราทำอยู่นะครับตรงนี้เขาต้องการกระดูกครับคุณผู้ชมมาที่กระจายอยู่ภายใน map ครับผมสามอันนะครับเราต้องไปหามาให้เขานะครับผมโอเคสำหรับกระดูกชิ้นแรกนะครับคุณผู้ชมมันจะอยู่ในโรงเก็บเครื่องมือตรงนี้นะครับผมนี่นะเข้ามาด้านในนะครับจากนั้นหาด้านขวานี่หนึ่งชิ้นกดคลิกไปครับผมเหลืออีกสองชิ้นนะครับคุณผู้ชมฮะสำหรับชิ้นที่สองนะครับเราต้อง warp คุณผู้ชม warp ไปที่เมืองหิมะหน่อยนะผมหาที่ warp แป๊บหนึ่งนี่ตรงนี้คุณผู้ชมครับ snow ตรงนี้นะปุ๊บนี่กด warp มานะครับจากนั้นครับผมตรงไปเรื่อยๆครับผมตามทางไปเลยคุณผู้ชมเห็นไหมทางตรงนี้นะครับผมแล้วก็เดินตามทางไปนะฮะจากนั้นเข้าบ้านตรงนี้บ้านหลังแรกเลยนะครับผมนี่ไงมันจะมีทางบอกอยู่นะโอเคทีนี้สำหรับกระดูกชิ้นที่สองนะครับผมเดี๋ยวนะผมว่ามันอยู่แถวนี้อ่านี่ไงเจอแล้วนี่คุณผู้ชมครับอยู่หลังโซฟาตรงนี้นะฮะไหนๆก็มาแล้วขอเก็บหน่อยสิ Stickman <laughs> ไหนๆก็มาแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะจากนั้นครับผมกด warp กลับนะครับให้เรา warp กลับเมืองแรกที่เรามานะครับผมนี่นะฮะจากนั้นคุณผู้ชมไปตรงเรือตรงเรือเดี๋ยวนะเรืออยู่ไหนอ่าเรืออยู่นี่นะฮะเราต้อง warp ไปทะเลทรายนะครับคุณผู้ชมครับปึ๊บพอ warp มาทะเลทรายตรงนี้แล้วนะครับผมไปด้านขวาครับขึ้นไปบนปราสาทตรงนี้คุณผู้ชม นี่กระดูกชิ้นที่สามครับผมกดเก็บมาครับผมจากนั้น warp กลับบ้านครับคุณผู้ชมมาโอเคเราหาครบสามชิ้นแล้วใช่ไหมทีนี้เอาไปให้เจ้าด็อกโกนะครับนี่ด็อกโกฉันเอากระดูกมาให้แกแล้วเอาไปเย้นี่ครับผมเราก็จะได้รับเหรียญตามาแบบนี้นะครับผมนะในโรงเก็บเครื่องมือตรงนี้นะครับเข้ามาด้านในครับผมจากนั้นจะยังไม่เห็นอะไรด้านล่างคอยดูนะนี่เห็นไหม <laughs> มาเนียนอยู่นี้เจ้า Wooden Stickman นะครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปที่ snow กันบ้างนะครับสำหรับ snow เนี่ยเรายังไม่ได้หาเลยนะครับมาขอลองหาแบบจริงๆจังๆสักทีสินี่ไงเจอแล้วหนึ่งตัวไปได้ไหมเนี่ยโอเคได้ได้ได้ Frozen Stickman จากนั้นครับผมบนหลังคามีตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมมันจะอยู่ในปล่องไฟตรงนี้เห็นปะว่าแต่เราจะขึ้นยังไงนี่เหรอเดี๋ยวนะเหยียบปุ๊บกระโดดกระโดดกระโดดไม่ได้ อืมได้ไหมเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวเปิด shift lock เปิด shift lock มาเย้ได้มาอีกแล้วครับผมทีนี้ไปดูด้านในบ้านดีกว่านะครับว่าเรายังเก็บกันไม่หมดนะมันน่าจะมีมากกว่าเจ้านี่นะครับผม Gingerbread Stickman นะครับผมมันไม่แอบอยู่นี้นะคุณผู้ชมต้องกระโดดขึ้นชั้นตรงนี้นะครับแล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับผมกำลังนั่งปิ้งมาร์ชเมลโล่อยู่เลยครับผม Stickman ตัวนี้คุณผู้ชมขึ้นมาตรงนี้นะทางขึ้นมันจะอยู่ตรงนี้มีบันไดอยู่นะฮะและตรงนี้เนี่ยมันจะมีบันไดขาดคุณผู้ชมต้องกระโดดขึ้นตรงนี้ก่อนแล้วก็กระโดดเกาะบันไดไต่ขึ้นมานะครับผมทีนี้ด้านบนมันมีอีกครับผมหุยหุย Stickman ซานต้าเย้โอ้โหน่าจะหมดแล้วครับสำหรับบนภูเขาหรือว่าเดี๋ยวนะโอ้โห ชัดเลยยังมีอีกครับผมตัวนี้ เราจะได้แล้วตรงนี้กระโดดขึ้นไปฮึดเออเออวู้เรียบร้อยครับผมวัด เป็น Stickman ระดับกลางผมกระโดดขึ้นมาแทบตายคุณผู้ชมมากกว่าจะได้คุณผู้ชมรู้ไหมผมตกไปเยอะมาก <laughs> นี่ระดับกลางเหรอมียากกว่านี้อีกเหรอโอเคครับผมคุณผู้ชมมันยังไม่หมดแค่นี้นะครับคุณผู้ชมฮะทีนี้ให้เราลงมาตรงนี้ตรงนี้นะจากนั้นครับผมดิ่งพระสุธาลงไปข้างล่างตรงนี้คุณผู้ชมเห็นเห็น stick ตรงนี้ไหมเออมาตรงนี้ใช่ไหมเปิด shift lock มาครับผมทีนี้คุณผู้ชมกดเก็บนะฮะกด E เก็บไม้มาครับผมจากนั้นเดินมารอบๆตรงนี้ กระโดดไปฮะกระโดดไปตรงนี้โอเค คุณผู้ชมครับให้เราเดินตรงมาเรื่อยๆนะครับพอเข้ามาในถ้ำแล้วนะครับจากนั้นคุณผู้ชมตรงมาสุดเลยนะแล้วก็ลงมาด้านขวานะครับผมนะด้านขวาตรงนี้เนี่ยมันจะมีทางให้เราเข้าไปด้านในนะครับแต่ว่าเข้าไปยากนิดนึงนะโอเคต้องหันข้างแบบนี้เปิด shift lock นะครับผมเข้ามาพอเข้ามาปุ๊บเราจะเจอ Stickman นี่เจอแล้วคุณผู้ชมกระโดดขึ้นมาเก็บเลยครับผมเรียบร้อยมาติดอยู่ในน้ำแข็งตรงนี้นี่เองหาต้องนานเจ้านี่โอเคครับผมไปต่อตัวต่อไปกันเลยครับตรงนี้นะครับผมน้องบอกว่าให้พิมพ์คำว่า device นะครับคุณผู้ชมฮะโดยการกด slash e เดี๋ยวคุณผู้ชมพิมพ์ตามผมเลยนะครับ จากนั้นกด enter ครับผมป้าบเข้าให้ฮะทางลับตรงนี้ก็จะเปิดนะครับคุณผู้ชมเราก็ลงมาด้านในครับผมนี่ Stickman เย่มาที่เหมืองอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะอย่าลืมไปเอาแฉลงก่อนด้วยอยู่ในโรงเก็บเครื่องมือตรงนี้นะครับจากนั้นเข้ามาด้านในมาด้านซ้ายตรงนี้นะครับผมไม่ต้องตรงไปนะครับจากนั้นเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ พอเราตรงมาสุดทางนะครับผมเราจะเจอ Stickman คนขุดเหมืองนะครับเขาจะให้เราตามหา pickaxe ของเขาครับผมจำนวนหกอันนะครับคุณผู้ชมฮะมันจะอยู่ในถ้ำนี้แหละโอเคไปตามหากันเลยครับผมมีไม้ เอาไม้ไปขุดก่อนได้ไหมไม่ได้ นี่เจอแล้ว pickaxe อันที่หนึ่งอยู่นี้เลยนี่คนขุดเหมืองเดินมาเรื่อยๆปุ๊บก็จะมาแอบอยู่เสาตรงนี้นะครับหกอันนะครับผมเพิ่งได้อันแรกอยู่เลยพอเราเดินออกมาจากตรงคนขุดเหมืองแล้วใช่ไหมครับลงมาตามทางตรงนี้นะฮะเราจะไม่เจอ pickaxe ครับผมแต่จะเจอ Stickman Stone มาแอบอยู่ตรงนี้นะครับผมตัวนิดเดียวฮะนี่เห็นป่ะแอบเนียนเลยครับผมนะโอเคครับไปหา pickaxe กันต่อดีกว่าคุณผู้ชมฮะเฮ้ยตรงนี้เข้าไปได้เหรอเอามี pickaxe อยู่นี่ไงเดี๋ยวนะ กด shift lock มาปั๊บกดปั๊บได้มาแล้วสองอันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยอันที่สองอยู่นี้ใช่ไหมอันที่สามอยู่นี่ฮะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับผมกดมาปั๊บโอเคสามอันแล้วครับผมอันที่สี่คุณผู้ชมครับอยู่ตรงอัญมณีสีเขียวเลยนะครับคุณผู้ชมเดินมาสุด map เลยนะครับผม และอันที่ห้านะครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมมาตรงนี้นะตรงนี้เดี๋ยวซูมหน้าจอออกให้ดูก่อนนะครับผมนะตรงไฟตรงนี้พอขึ้นมาด้านบนตรงนี้เนี่ยมันจะมีเสานะครับผมนะด้านบนเสามันจะมีทางไปอยู่ครับแต่ว่าจะไปยากนิดหนึ่งนะต้องค่อยๆฮะเดี๋ยวตกครับผมแล้วก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คุณผู้ชมก็จะเจออันที่ห้านะครับผมนะและอันสุดท้ายครับผมคุณผู้ชมต้องทำการออกมาจากนอกเหมืองก่อนนะครับผมมันจะอยู่ด้านนอกนะครับจากนั้นครับมาข้างโรงเก็บเครื่องมือนะฮะแล้วตรงโขดหินตรงนี้คุณผู้ชมฮะนี่นะฮะเราจะเจอป้ายประกาศนะครับผมมี Stickman หายจากนั้นกดคลิกเลยนี่คุณผู้ชมฮะจากนั้นมันจะมีทางเปิดขึ้นนะครับผมนะโอเคคุณผู้ชมให้เรากลับเข้ามาในเหมืองครับผมจากนั้นเดินมาสุดทางเลยนะครับคุณผู้ชมฮะเข้ารูตรงนี้นะครับผมนี่นะ ทีนี้ทางตรงนี้เนี่ยมันจะเปิดนะครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันปิดอยู่นะครับผมนะเราต้องคลิกป้ายแล้วเราก็ได้ Stickman มาอีกหนึ่งตัวครับแล้วก็ได้อันที่หกมาแล้วครับผมจากนั้นกลับไปหาเจ้า Stickman ขุดเหมืองใหม่อีกครั้งหนึ่งครับนี่เอาไป pickaxe ของแกและอย่าทำหายอีกนะคุณบ้าอะไรครับผมใช้ที่ขุดต้องหกอัน <laughs> บ้าไปแล้วเอ้ยแล้วก็มาต่อตรงประตูลับตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมฮะข้าง Stickman ที่ขุดเหมืองเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผมนะรหัสคือเดี๋ยวให้คุณผู้ชมกดตามผมก็แล้วกันนะ สี่ สาม เจ็ด สอง เจ็ด นี่ครับคุณผู้ชมฮะจากนั้นครับผมกดยืนยันโอเคเรียบร้อยเข้ามาด้านในได้แล้วเฮ้ยนี่มัน Stickman เอเลียน ตรงนี้ครับผมเนียนเลยเนียนเลยถ้ำหลอกตายอีกแล้วอุ้ยเกือบตก อย่านะอย่านะมันคือลาวาใช่ไหมกระโดดไปไงเนี่ยอ๋อไม่ต้องกระโดด เราแค่ใช้เออ <laughs> เห็นคนตายแล้วไม่กล้าก้าวขาออกเลยผม กลัว เออ นั่นไง ความเร็วคือเจ้ายุทธภพ เออ วู้ ได้มาแล้วลาวา Stickman เอ้ย ได้สักทีครับผม กว่าจะขึ้นมาตรงนี้ได้คุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชมดูพวกเขาเหล่านี้สิ พวกเขาตกตรงนี้ไปประมาณร้อยแปดรอบน่าจะได้นะครับผมดู <laughs> ทุรนทุรายจากการเล่น obby ผมเชื่อแล้วว่า obby ทำให้คนเป็นบ้าครับผม เฮ้ย เจอ Stickman มาแอบอยู่ในพุ่มหญ้าตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะ นี่นะ ข้างบ่อน้ำตรงนี้เลย นี่ตรงนี้ โอ้ย เอ้ย ถึงแล้วอุ้ย มาอีกด้านหนึ่งนะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมลอยขึ้นมาอีกนะฮะ ไปตรงนี้ก็จะมี Stickman ก้อนเมฆอยู่นะครับผมนะ แต่ถ้ามาตรงนี้ล่ะ ตรงนี้จะมีอะไร เดี๋ยวมาดูกันครับผม ให้เรากระโดดลงนี่เหรอ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตอนแรกมันไม่มี เจ้า Storm Stickman อ๋อ ก็คือเราต้องไปเหยียบก้อนเมฆตรงนั้นก่อน แล้วกระโดดลงมานี้ถึงจะเห็นนะครับผมนะ โอเคฮะ มาต่อกันที่เกาะทะเลทรายนะครับ คุณผู้ชมด้านข้างเกาะนะครับผมนี่เจ้า Stickman ตะบองเพชรมาอยู่ตรงนี้นี่เอง หลังจากที่เก็บเจ้า Stickman กระบองเพชรได้นะครับ คุณผู้ชมตรงนี้นะ ด้านข้างเลยเนี่ย มีทางลับ นี่ Camel Stickman โอ้โหมาอยู่ในนี้นะครับผม เป็นทางหลอกตาเราอีกแล้วนะครับ Stickman Epic Dessert Shop นะครับผมจากนั้นครับเข้ามาด้านในนะครับ นี่ได้อะไรมาไม่รู้เมื่อสักครู่นี้ครับ ไม่เห็นเลยฮะ เก็บอ๋อพั่วเราได้พั่วแล้วโอเค ทีนี้เอาพั่วไปไหนอะไปขุดเหรอเดี๋ยวนะ เราต้องหาอ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว ตรงนี้แน่นอนครับผมที่ขุดครับคุณผู้ชมฮะจากนั้นขุดขุด เย้เราได้ช่วยเหลือ Stickman ที่จมทรายอยู่นี้ <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้มี obby ด้วยตรงนี้ ต่อเลยเลยครับผม Try Red E Anver to get funny stickman เฮ้ <laughs> แกคิดเหรอว่าแกจะหลอกฉันได้เจ้า Stickman Funny คำตอบมันก็อยู่ในคำถามเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมฮะ <laughs> เดี๋ยวให้คุณผู้ชมพิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ Enter ไปเรียบร้อยครับผมนี่ได้มาแล้วครับผม ขึ้นมาบนหลังคานะครับคุณผู้ชมฮะจากนั้นก็ผมมังนี้ฮะนี่มาแอบนอนหลับอยู่ห้องใต้หลังคาคุณผู้ชมน่ารักนะครับผม Stickman ตัวนี้ กว่าจะขึ้นมาได้นะครับผมคุณผู้ชมฮะให้เราทำการขึ้นมาบนภูเขาลูกนี้ครับผมตรง snow ฮะภูเขาสูงสุดที่เราขึ้นมาเก็บเจ้า Stickman ตัวนี้คุณผู้ชมยังจำได้อยู่ใช่ไหมเมื่อตอนต้นคลิปนะครับผมนะจากนั้นครับกระโดดมายืนตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำการดิ่งพระสุธากระโดดลงไปด้านล่างเพื่ออะไรวะเนี่ยขึ้นมาสูงสุดแล้วก็ลงไปต่ำสุดเหมือนเดิม <laughs> โอเคครับผมคุณผู้ชมฮะโดดแล้วนะสาม สอง หนึ่งไป สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนี่เพื่อสิ่งนี้ยังไงล่ะเจ้า Stickman ครับผมมันถูกน้ำแข็งเกาะไว้อยู่นี้คุณผู้ชมเราต้องขึ้นไปบนยอดสูงสุดฮะและดิ่งลงมาครับน้ำแข็งมันถึงจะแตกนะครับผมนะถ้าขึ้นไปไม่สูงสุดสักตรงเนี้ยโดดลงมาไม่ได้นะครับผมนะต้องสูงกว่านั้นนะก็คือสูงสุดเลยนะครับบนยอดภูเขาเลยนั่นเองนะครับผมโอเคฮะไปต่อ Stickman ตัวต่อไปกันเลยครับให้เราทำการ warp ไปที่ temple ต่อเลยนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคครับไป จากนั้นเดินมาสุดทางเลี้ยวขวานะคุณผู้ชมฮะแล้วก็เลาะมาตรงนี้ครับผมนี่ฮะจะเจอทางนะครับผมเข้ามาด้านในคุณผู้ชมจากนั้นครับผมลงมาด้านล่างตรงนี้ฮะ แล้วก็ลงไปในน้ำในน้ำปุ๊บโดดโดดเดี๋ยวนะทำไมผมลงไม่ได้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเออคิดว่าแต่ติดตูดนะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวนะ obby อีกแล้วเหรอไปไงเนี่ย ห้ามโดนสีขาวหรือเปล่า หรือยังไงอ่ะลองดูดิอ๋อต้องเหยียบสีขาวเออเอา what อ๋อ get แล้ว get แล้ว get แล้ว เราต้องเหยียบบนสีขาวไว้แล้วก็เออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะซิกแซกเอ้ยอือ ตรงนี้ต้องใช้ไหวพริบแบบจัดๆเลยนะคุณผู้ชมนะ เอา เออวู้ได้แล้วครับผมระดับยากมากนะครับคุณผู้ชมฮะกลับมาต่อกันที่ snow อีกแล้วบนภูเขาแล้วนี้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสไลเดอร์เหรอนี่ไงเจอแล้ว โดดโดดสิเออโดดเออเอาแล้วก็ไต่กำแพงไปครับผมด้านขวานะครับคุณผู้ชมฮะให้เราตรงไปเรื่อยๆเลยระวังตกด้วยนะตรงเนี้ยนะฮะตรงนี้มันตกได้คุณผู้ชมแต่ว่าตรงนี้คุณผู้ชมคอยดูนะนี่ครับเห็นอะไรไหม Stickman ตรงนี้ครับผมถ้าเราจะกระโดดไปเอาไม่ได้ครับผมเขากันเราไว้เขาฉลาดนะฮะ <laughs> เขารู้ว่าเราฉลาดไงเออนะครับผมนี่คุณผู้ชม Stickman ตัวจิ๋วครับผมเจอแล้ว photo Stickman นะครับอยู่นี้นะคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมครับเจ้า Stickman ที่อยู่ตรงนี้เราไม่สามารถทำการเก็บได้นะครับผมจนกว่าเราจะปั้น snowman ที่อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับนะวิธีการก็คือให้เราไปเอาลูกบอลหิมะนะครับมาวางตรงนี้นะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมดสองจุดด้วยกันนะครับให้คุณผู้ชมตามผมมาได้เลยนะฮะมันจะอยู่หลังภูเขาลูกนี้นะครับผม เจ้าลูกบอลหิมะเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมแบบที่เพื่อนถืออยู่นะฮะแต่ว่าของผมเก็บไปแล้วไงเมื่อสักครู่นี้เอาไปวางแล้วนะครับมันก็เลยไม่มีนะฮะนะพอคุณผู้ชมเก็บตรงนี้ไปวางแล้วใช่ปะไปเอาอีกจุดหนึ่งครับผมมันต้องใช้สองจุดนะฮะเมื่อสักครู่นี้เป็นลำตัวนะครับผมต่อไปเราจะไปเอาส่วนหัวนะครับนะอยู่นี้นะคุณผู้ชมลูกบอลหิมะจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเราก็กด E นะครับเก็บมาเลยนะฮะทีนี้ก็ไปวางครับนี่ได้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผมเสร็จแล้วคุณผู้ชมทีนี้ก็เดินเก็บมาได้เลยครับผมเจ้า Snowman Stickman นะครับถึงเวลาที่เราต้องใช้ ไม้ เอาไปจิ้มไฟคุณผู้ชมครับทีนี้ไม้เราก็จะกลายเป็นคบเพลิงแล้วโอเค ไปครับผมไปหา Stickman กันต่อเลยลงไปด้านล่างตรงนี้อึ๊บมาโดดมาโดดมาครับผมแล้วก็เข้าไปด้านในตรงนี้นะคุณผู้ชมนะตอนแรกมันจะเข้าไม่ได้นะจนกว่าเราจะมีคบเพลิงนั่นเองนะครับผมไม้ก็แบบที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปเลยนะคุณผู้ชมวิธีการเก็บไม้นะครับก็เอาไม้ไปจิ้มไฟนะเย้ไอ Stickman ได้มาแล้วนะครับผม เอาละครับผมสำหรับ Find the Stickman ใน part ที่สองนี้เราหาไปได้ทั้งหมด ยี่สิบเก้า ตัวครับผมจากตอนแรกเนี่ยฮะสามสิบเอ็ด ตัวผมจำได้ part ที่แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะรวมกันก็เป็น หกสิบ ตัวครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันใน part สามนะครับอีก ยี่สิบสาม ตัวเนี่ยคุณผู้ชมฮะคิดว่าน่าจะยากอยู่พอสมควรเลยฮะเพราะว่าหลังๆเนี่ยมันจะมี Stickman ที่ก็ต้องคอยแก้ puzzle แบบเยอะแยะมากมายเลยนะฮะรวมไปถึง obby แบบมหากาฬด้วยนะคุณผู้ชมนะ <laughs> มันเป็นยังไง obby แบบมหากาฬก็คือ obby เวอร์ชัน Tower of Hell นั่นเองนะครับผมเอาเลยครับผมสำหรับ part นี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับที่เข้า map มาช่วยผมตามหาเจ้า Stickman นะครับถ้าไม่มีน้องๆนี่ก็คงยากอยู่เหมือนกันนะกว่าจะได้แต่ละตัวนะครับผมนะสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปแล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับบาย